สวัสดีครับ วันที่ 9 เดือน 9 2023 วันนี้เป็นวันดี และก็อากาศดี ท้องฟ้าแจ่มใส ถึงอยากจะ ชวนท่านมาชมของดี ในจังหวัดบึงกาฬนั่นก็คือน้ำตกถ้ำพระ น้ำตกถ้ำพระนี่ก็ตั้งอยู่ที่ภูวัว เป็นน้ำตก ประจำจังหวัดเลยก็ว่าได้ ผู้คนท่านใดมา ชมน้ำตกถ้ำพระแล้วก็อยากจะมาชมอีกเดี๋ยวติดตามชมพร้อมกันนะฮะ แล้วก็อย่าลืม กดติดตามช่องทับทอง หนองสิมด้วยนะครับ ทางขึ้น น้ำตกถ้ำพระนะครับตรงนี้ ทางขึ้น เป็นชั้นแรกเลยตอนนี้ น้ำตกถ้ำพระชั้นที่หนึ่ง ถ่ายจากด้านล่างนะครับ นี่จะเป็นชั้นที่สองนะ สวย เวิร์ดลงเลยจ้า ไปเลย เอาไป ไป ลงโน่นเลย ครับโอ้น่าเล่นเหมือนกันนะ ผู้คนก็ มาบ้างกลับบ้างก็มีครับ คนไปคนมา ถ้ำพระ ตรงนี้แหละครับถ้ำพระ ถ้ำพระนะครับ มีคนมาเที่ยวเยอะอยู่ ตรงนี้ก็เป็นสไลเดอร์เหมือนกันนะ เอาโอ้ไกลอยู่นี่ ระยะยาวนะสไลเดอร์ตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นสไลเดอร์ขนาดใหญ่นะครับ เป็นจุด ไฮไลท์เลยอะ โอ้ระวังลื่นนี่แหละเราเนี่ย เรากลัวแต่ลื่นนี่แหละ โอ้ย ลื่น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  เอ้ย จะไม่ลื่นเลย กลัวลื่นนี่แหละ โอ้โหความเร็ว80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เอามาแล้วเอา โอ้ โห แน่นอนแน่นอนตรงนี้แหละเขาเรียกว่าสไลเดอร์ส่งขาด ส่งขาดก้น มา <laughs> สไลเดอร์ส่งขาด จากน้ำตกครับ ลงมา บริเวณนี้ก็จะเป็นบริเวณที่เขาเล่นสไลเดอร์นะฮะ มาตรงมุมนี้ โอ้โหมันเลยมันจะเลยไปโน่นเนาะ มาแล้วครับสไลเดอร์ อ๋อลงโอ้ระวังครับระวังระวังระวัง <laughs> ไปเลยสไลเดอร์ชั้นล่างเลยนี่ โอ้สุดไปโน่นเลย โอ้มีหลายชั้นครับสไลเดอร์เนี่ยหลายชั้น ขึ้นไปน้ำตก ก็จะขึ้นมาทางนี้ครับ จะไม่ลื่นเหรอ ฮะไม่ลื่นเหรอเว้ย เอ๊ะจะไม่ลื่นเหรอตรงนี้ได้อยู่เนาะ น้ำตกถ้ำพระ น้ำตก ตกหยดย้อย ลงมา มันเป็นแอ่งที่กว้างนะครับแอ่งกว้าง สำหรับเล่นน้ำอะไรก็สะดวก เหมาะสำหรับการเล่นน้ำ น้ำตกถ้ำพระครับ สวยจริงๆ แล้วบริเวณข้างล่างเนี่ย มันจะเป็นแอ่งกว้างครับ นะเหมาะสำหรับการเล่นน้ำ และน้ำก็ เย็นจริงๆนะครับน่าเล่นน้ำมาก กุชชี่นะครับอยู่ที่นี่ก็มีลึกไหมฮะลึกไหม
ลึกครับ
เป็นเม็ดเหรอ2 เม็ดเหรอ โอ้ลึกโอ้เม็ด50นั่นแหละโอ้มีอ่างจากกุชชี่ด้วยครับตัวนี้มี2-3อ่างนน อ่าง2โอ้ลึกเม็ดกว่านั่นนี่อ่าง3ถ้ำพระ โอ้สวยนะ จริงครับ